สวัสดีครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการสมัครแพ็กเกจแบบเหมาจ่าย 30 วัน ขั้นตอนแรกให้เปิดเบราว์เซอร์ Google Chrome พิมพ์ simk4.com จากนั้นกดเข้าสู่ระบบครับ ขั้นตอนต่อมาให้ใส่เลขบัตรประจำตัวประชาชน ใส่หมายเลขซิมปันสุขกดเข้าสู่ระบบครับ หลังจากนั้นจะปรากฏหน้าเมนู ให้ดูแถบเมนูด้านบนมุมขวา จะเจอคำว่าเติมเงินกับแพ็กเกจให้กดเข้าเลือกที่เมนูนี้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อมาครับ จะพบหมายเลขซิมปันสุข ให้เราเลือกหมายเลขที่ต้องการสมัครแพ็กเกจเสริมแบบเหมาจ่าย 30 วัน หลังจากที่เราเลือกแล้ว ขั้นตอนต่อมาจะเป็นประเภทการทำรายการ ให้เราเลือกสมัครแพ็กเกจ ขั้นตอนต่อมาทำการเลื่อนหน้าจอลงด้านล่าง จะพบข้อมูลแพ็กเกจ เราสามารถเลือกซื้อแพ็กเกจอื่นได้โดยกดปุ่มเลื่อนไปทางด้านขวาเพื่อเลือกแพ็กเกจอื่น ถ้าได้แพ็กเกจที่ต้องการแล้ว กดซื้อแพ็กเกจ ต่อมาครับจะเป็นในส่วนของช่องทางการชำระเงิน แนะนำให้เลือกไทย QR จากนั้นกดถัดไปครับ ขั้นตอนต่อมาจะเป็นการตรวจสอบสรุปการทำรายการ ให้ตรวจสอบข้อมูลให้ครบถ้วนว่าถูกต้องหรือเปล่า ถ้าถูกต้องแล้วกดชำระเงินครับ หลังจากนั้นก็จะปรากฏหน้า QR code ให้ทำการแคปรูปหน้าจอ QR code จากนั้นไปที่แอปธนาคารเพื่อสแกนชำระเงิน ตรงนี้ก็ถือว่าเสร็จสิ้นขั้นตอนการสมัครแพ็กเกจเสริมแบบเหมาจ่าย 30 วันนะครับ สวัสดีครับ.